สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสุขคำเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็จะพาพี่พี่ๆทุกคนไปไปซื้อของกินนะคะ ที่เออที่หนองคำนะคะ ที่เอออันนี้จะเป็นร้านของพี่สาวของน้องเองนะคะ ก็เป็นเขาเพิ่งเปิด ใหม่เองนะคะ ก็เลยจะไปช่วยเขานะคะ ก็จะไปซื้อ ซื้อของกินที่ร้านเขานะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอย่างนี้เลยนะคะ ก็เราก็จะไปซื้อนะคะ ก็อยู่แต่บ้านก็เลยไม่มีอะไรกินนะคะ ก็ตลาดก็เขาไม่เปิดนะคะ ก็ปิดหมดแล้วนะคะ ก็เลยที่ร้านเอ่อที่ร้านของกินเขาก็ปิดหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ร้านร้านเขาก็จะเป็นอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เปิดที่ที่บ้านนะคะ ก็เลยเปิดไล่นะคะ ก็ ก็แล้วเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า จะมีอะไรกินกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเพิ่งจะออกจากบ้าน ตอนนี้ก็ไม่มีรถสักคันเลยนะคะ ที่หนองคำ ตอนนี้ในเวงก็ไม่มีรถเลยนะคะ เราจะไปซื้อข้าวหนมที่ร้านเขานะคะ ว่าจะมีอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ร้านที่ไหนก็ปิดหมดเลยนะคะ ก็เป็นร้านของลูกพี่ลูกน้องกันเองนะคะ เขาเพิ่งเปิดใหม่อย่างนี้ก็ จะไปซื้อนะคะ นวดมันเขาเปิดแล้วนะ
เราพี่น้อง
ฮะ
ก็หอมชม กับเดียวไว้เนี่ย
ยังไม่ไปถึงที่ร้านเขาเลยนะคะ เขาจะเปิดไหมเราไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่นะ เปิดอยู่
อ่ะไม่มีของภูเขาด้วยนะ
ก็ปิดอยู่เลยนะคะทุกคนมาถึงแล้วนะคะ โอ้ มันนี้ยังจะเตรียมอยู่อ่ะ
อยู่
อ๋อ
มาเลย
ที่มาซื้อตั้งกินเลยก่ะ
มาเลย
นึกว่ามันเปิดใครเขาขายกันวะเนาะ
มาเลย ยืนทำงานน่ะ
จะกิน อะไรดีล่ะ มีอะไรบ้าง
ฮะ
เออ
มาเลยมันเรียนกันเลย
อันเป็น เอ็ม พี ที มีวะอินเทอร์เน็ต
พอพอ
<laughs> เอาบันเองฮะ เสียงคืออะไรหูตั้งกิน จะกินน้ำมันยัง กับแมวตัวกันแน่ๆมันจะกินยังวะ
มีความมี
ซื้อน้ำน้ำยังไงหูน้ำยังกินนะ
ไข่ไข่แล้วอะไร
นี่นะคะทุกคนก็ซื้อได้ กะปิจะมาตำส้มตำนะคะทุกคน จะมาตำส้มตำกินนะคะก็ซื้อกะปิมาด้วยนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำส้ม อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะชอบกินมากเลยนะคะโอวัลตินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ยาซักผ้านะคะ ยาซักผ้านะคะ ซื้อมาได้แค่นี้เองนะคะอันนี้ก็เขาให้กินนะคะ ของแถมนะคะของแถม ทั้งหมดนี้ก็จะตกอยู่ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย จัดนะคะทุกคน อันนี้ ซื้อของกินเองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไปซื้อของกินมากินนะคะ ก็ ที่ร้านที่ไหนก็เขาปิดหมดเลยนะคะก็ไม่ขายอย่างนี้นะคะที่ที่ร้านเขานี่เขาจะเป็นที่บ้านนะคะที่บ้านก็ให้ขายอยู่นะคะถ้าเป็นร้าน ร้านขายของที่เออถนนอย่างนี้เขาไม่ให้ปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่บ้านขายที่บ้านก็ปิดปิดได้อยู่นะคะ ก็น้องก็จะไปซื้อของกินมานะคะ ซื้อโอวัลติน ก็สำหรับกินตอนเช้านะคะ ถ้าตอนเช้าตื่นมาไม่มีอะไรกินก็จะจะกินโอวัลตินนี่นะคะ นี่นะคะ ซื้อมาได้แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เออ ตลาดก็ไม่ปิดนะคะก็ปิดไว้นะคะปิดเขาจะปิดไว้สิบวันนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อของกินที่ไหนก็ไปซื้อที่ร้านเออพี่สาวนะคะแต่ว่าเป็นพี่ลูกลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เป็นพี่ลูกลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ นี่นะคะ ส้มตำเครื่องมัน ตำเสร็จหรือยังคะ นี่ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วส้มตำ ส้มตำอีสานนะคะ <laughs> แซ่บๆเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชิมดูกันเลยค่ะว่าอร่อยไหม นี่ค่ะ อร่อยมากเลย แซ่บ นี่นะคะ เชียวกะปิ เดี๋ยวเราชิมดูกันเลยนะคะว่าจะแซ่บไหมนะคะ อืมอร่อย นี่นี่
ผมเยอะเนี่ย
เดี๋ยวเจียมหน่อย เดี๋ยวเราปี้น้ำหน่อยครับวะ
สองตั้ง เอาอะไรวะ
อืม อร่อย น้ำจิ้มจืดแล้วนะ
Cái hôm nào.
อ๋อ ปล่อยช่วงอ่ะ ถูก แซ่บ
เผ็ดว่ะ
อืม เดี๋ยว อันนี้ก็ใส่พริกสิบเม็ดนะคะทุกคน <laughs> ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดนี่กินไม่ได้เลยนะคะ นี่ อืมอร่อย ถ้ามีปูก็ใส่ปูก็น่าจะอร่อยนะคะ
อยากกินมะเผ็ดได้เผ็ดน้ำอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กินส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เออ น้องก็จะมีคลิปแค่นี้เองนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น้องจะขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย